เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดสร้างหลุมหลบภัย เพื่อปกป้องราษฎรที่ยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงตามแนวชายแดน ตามที่ได้เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 พลโทอดุลบุญธรรมเจริญ เป็นผู้แทนมูลนิธิชัยพัฒนา ในการเข้าสำรวจและสอบถามความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ พบว่ายังมีชาวบ้านบางส่วน ไม่ได้อพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว แต่ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านตัวเอง ในหมู่บ้านเขตพื้นที่เสี่ยง ตามแนวชายแดนจังหวัดสุรินทร์อีกทั้งหมู่บ้านดังกล่าวไม่มีหลุมหลบภัย เมื่อเกิดการปะทะมีเสียงดังขึ้น ชาวบ้านจำเป็นต้องไปหลบกระสุนปืนใหญ่กันในท่อลอดใต้ถนน เช่น คุณยายเล็กทองศิลป์เล่าว่าพอได้ยินเสียงปืนก็รีบเดินไปหลบอยู่ในท่อ เรื่องนี้นะคะ พอความทราบถึงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม ทรงติดตามและทรงห่วงใยความเดือดร้อนของราษฎรตามแนวชายแดน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มูลนิธิชัยพัฒนา จัดสร้างหลุมหลบภัยในพื้นที่หมู่บ้านสองแห่ง
ครับ
ที่ยังไม่มีสิ่งป้องกันภัยในอำเภอสังขะอำเภอบัวเชษของจังหวัดสุรินทร์นะคะคุณผู้ชม
ครับ
และตอนนี้ค่ะก็ นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้